มาพบกับผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องนะครับให้เช่าบูชาพระเครื่องพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวนะครับพระเครื่องทุกองค์รับประกันพระแท้ตลอดชีพเสมอนะครับนะฮะสนใจเช่าบูชาก็ติดต่อ ศูนย์ เก้า สอง สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า แปด แปด นะครับนะแอดไลน์กันได้เลยครับตามเบอร์มือถือเบอร์นี้นะครับนะวันนี้หยิบยกนะครับคู่นี้ครับเนื้อทองคำนะครับ องค์แรกนี่คือพญาเต่าเรือนนะครับ รุ่นรอตทหล่อโบราณรวยเต็มที่ครับนะรอตทก็รวยเต็มที่นะครับเนื้อทองคำนะฮะ นะครับ จะสร้างขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดครับทุกท่าน นะฮะเลขมงคลของหลวงปู่หลิวที่ใช้บ่อยๆนะครับเลขแปดเก้าห้านะจะตอกเฉพาะเนื้อทองคำนะครับแต่จะมีตอกเนื้อนวะกับเนื้อเงินด้วยนะครับในเซตนะฮะในเซตที่เป็นเซตกรรมการจริงๆจะหายากมากนะครับ นะฮะพบเจอน้อยมากครับเคยพบเจอไหมเคยครับแต่ยังไม่เคยได้เช่าสักทีนะ นะฮะ ที่เป็นเนื้อเงินกับเนื้อ นวะนะครับที่ตอกเลขนะครับ นะองค์นี้เป็นเนื้อทองคำครับ องค์ที่สองครับผม นี่ครับเด็ดมากครับ นะสวยสมบูรณ์นะครับผิวเดิมๆนะครับ พญาเต่าเรือนรุ่นรวยรวยรวยหรือสามรวยเนื้อทองคำนะครับโอ้ยมือสั่น เนื้อทองคำนะครับดูครับจมูกโด่งนิ้วครบสวยครับตอกสองโค้ดด้านบนนะครับซ้ายกับขวา นะครับตรงนี้เป็นเนื้อทองคำนะครับ นะฮะน้ำหนักทองคำนี้หนักมากกว่าสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทนะครับ <laughs> หนักกว่าสิบห้ากรัมครับ นะฮะ น้ำหนักเยอะมากนะห่วงก็ห่วงทองคำนะครับเป็นทองคำทั้งเซตเลยทั้งองค์เลยนะครับ สวยมากรุ่นรวยเลยรวยครับ นะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับทุกท่านนะครับนะ เดี๋ยวจะมีท้ายคลิปจะมีพระเครื่องพญาเต่าเรือนรุ่นสุขใจให้ชมอีกนะครับ นะครับเดี๋ยวชมกันต่อเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณพี่ แบบเลี่ยมทองนะครับสุขใจ นะครับเป็นบล็อกปากขีดจมูกโด่งนิ้วครบครับผิวลุ้งเดิมๆฮะ นะทองหนาครับ นะสวยครับทั้งคู่เลยครับ อันนี้พระนอนกล่องเดิมครับ เลี่ยมทองหนาครับ ดูจมูกนะครับ จมูกโด่งนิ้วครบครับทั้งคู่นะครับ นะฮะจมูกโด่งนิ้วครบครับ นี้สุขใจเนื้อนวะบล็อกทองคำนะครับนะฮะจมูกโด่งนิ้วครบนะครับ ผิวลุ้งเดิมธรรมชาติเลยครับ นะฮะมีประหลอดขึ้นด้วยนะฮะองค์นี้ สวยมากครับ นะ สวยมากๆครับ องค์นี้เป็นบล็อกรอจุดใหญ่นะครับนี่ครับรอจุดนะฮะจะมีจุดใหญ่ๆครับนี่ฮะจมูกโด่งนิ้วสวยเลยครับนิ้วครบสวยนะฮะ นะฮะ สวยมากครับ ตรงนี้ก็เป็นบล็อกปากขีดนะครับแดงแป๊ดเลยครับผิวไฟจมูกโด่งนิ้วครบครับ นะฮะ กรอบเป็นกรอบเงินนะครับเป็นกรอบเงินครับเจ้าของเดิมทำกรอบเงินชุบทองมาครับ หนาตึ๊บเลยฮะ สวยมากครับ องค์นี้เป็นบล็อกปากขีดครับผิวไฟแดงแป๊ดเลยจมูกโด่งนิ้วครบครับ เป็นกรอบเงินสั่งทำครับหนามากครับ